ใครที่กำลังจะไปป้ายแดง โปรดดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุด สภาพนางฟ้า ปีใหม่ใช้น้อยมีประวัติดูแลศูนย์ตลอด และได้ตัวรถเป็นสีขาวมุกหลังคา Black Top สียอดฮิตยอดนิยม ออปชั่นก็มาแบบจัดเต็มเลยได้กล้องรอบคัน และมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เป็นรถแบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมนะคะ คู่กับคนไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นโตโยต้าและคันนี้นะคะพิเศษมากเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด warranty จากศูนย์ก็ยังอยู่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล และราคาลงไปจากป้ายแดงกว่า หกแสน บาทเลย เป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็คือ Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สี่ หรือ Sigma โฟร์ มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ตัวรถเป็นสีขาวหลังคา Black Top สวยเท่สปอร์ต ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็ม และราคาลดลงไปกว่า หกแสน บาท วันนี้เรามาขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านกว่าเลย ลูกค้าได้รถสวยสภาพดี ราคาน่าใช้ไปใช้งาน และก่อนอื่นนะคะ เรามาชมออปชั่นภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สี่ มาพร้อม Dynamic Radar Cruise Control และยังได้กล้องรอบคัน กระจังหน้านะคะ เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้ ตัวรถเป็นสีขาวหลังคา Black Top และไฟหน้าเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า เซ็นเซอร์ให้รอบคัน และสำหรับคันนี้นะคะ พิเศษมาก ไฟเลี้ยวเขาเป็นแบบวิ่งนะคะ เป็นแบบ Sequential ดูสวยเท่สปอร์ตครบครันมาก และได้ตัวรถเป็นสีขาวมุกหลังคา Black Top สีเดิมทุกชิ้นเลยนะคะ บอกก่อนนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆ สภาพนางฟ้าเลย ได้ล้อแม็กอลอยขอบ ยี่สิบ ตรงรุ่นตรงสเปคเลยนะคะ ให้ดูเลยซุ้มล้อเบ้าโช้ค ไม่มีคราบสนิม คราบน้ำแต่อย่างใดเลย สภาพใหม่สภาพน่าใช้มาก และกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีกล้องรอบคัน และคันนี้นะคะมีชายบันไดมาให้ขึ้นลงสะดวกสบาย คิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมใช้งาน มือจับเป็นสีโครเมียม ตัวรถเป็นสีขาว ตัดกับสีดำดูเท่ดูสปอร์ต ได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ล้อนะคะ และในส่วนของด้านท้ายดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยวไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ และคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด Legender รุ่นท็อปสุดขับ สี่ มีสัญลักษณ์คำว่า Sigma โฟร์ อยู่ตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ครบคัน กล้องมองหลัง และฝาท้ายเปิดปิดแบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ให้กล้องดูเลยสภาพนางฟ้าของจริง เรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังน็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับ ร้านเรารับประกันเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้ยังผ่านการตรวจสภาพแล้วจากบริษัทวันทุคาอินสเปคชั่นว่าได้รับรถเกรด เอ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีขาวเทสปอร์ตขึ้นไปอีก และพิเศษมากนะคะ ทางร้านเรายังสั่งตัดผมเข้ารูป ห้า ดี เป็นของใหม่สั่งตัดให้ทั้งคันเลยนะคะ และด้านท้ายดูสวยโฉบเฉี่ยวนะคะ และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงจะน่าใช้ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือภายในของ Fortuner คันนี้สวยเท่สปอร์ตมากๆ มาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะ ทั้งหมด สอง ชุดนะคะ และคันนี้เป็นระบบ push start แล้วนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่มแบบนี้นะคะ ง่ายดายมากเพียงปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นนะคะ และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้าง เบาะด้านข้างเป็นเบาะหนังสีดำ ทรงสปอร์ตตัดกับสีขาว รุ่นท็อปสุด จะได้เป็นสีนี้นะคะ และมี เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้ว ในส่วนของแผงประตูนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวบ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่น Legender สองจุดแปด รุ่นท็อปสุดขับสี่ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใด มาพร้อมลำโพง เจ บี แอล นะคะ หน้าจอคันนี้ให้กล้องดูเลย หน้าจอระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ จอใหญ่มาก สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์ และ หน้าจอเขารองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องรอบคันสามารถกดดูแบบนี้ได้เลย ซ้ายขวาหน้าหลัง สามารถกดดูได้เลยนะคะ แอร์ก็จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ ปรับแอร์ได้จากทางด้านหน้า และคันนี้อย่างที่บอกเป็นรุ่นท็อปสุด ขับ สี่ มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะขับ สอง ขับ สี่ และนี่เลยมี Wireless Charger แท่นชาร์จแบบไร้สาย ได้เกียร์อัตโนมัติถึง แปด สปีดนะคะ และคันนี้มีโหมดต่างๆ มาให้โหมดการขับขี่ให้เลือก Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ตนะคะ มีการลื่นไถลมาให้ ช่องเก็บของก็ใหญ่กว้างขวางเก็บของได้เยอะ และสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด warranty จากศูนย์ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายได้นะคะ มีปุ่มสั่งการด้วยเสียง และคันนี้มาพร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control มีเตือนออกนอกเลน เตือนการชนได้หน้า ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มี Paddle Shift เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการลื่นไถลกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า central lock มีมาให้ครบคัน ได้ลำโพง เจ บี แอล โห เป็นรุ่นท็อปสุดขับสี่ และคันนี้ก็มีคู่มือการใช้งานมาให้นะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะต่างๆ T-Connect นะคะ โห คู่มือครบเลยนะคะ และนะคะคันนี้เขาเป็นสำหรับโตโยต้านะคะ เดี๋ยวนี้เขาเป็นระบบออนไลน์แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถนำเลขทะเบียนและเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลัง ให้ลูกค้าดูเลย สภาพใหม่ สภาพนางฟ้า สภาพป้ายแดงของจริงเลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยเลย ยิ่งเบาะแถวสุดท้ายนี่ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ภายในกว้างขวางและเบาะเขานะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว ดูเท่สปอร์ต เบาะทรงสปอร์ตนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะมี ไอโซฟิก นะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ขึ้นลงก็สะดวกสบายมาก เพราะว่ามีชายบันไดมาให้แล้วนะคะ ภายในกว้างขวางมากลูกค้าดูฝ้าเพดานนะคะ สะอาดนะคะ ไม่มียันนะคะ หรือสิ่งขีดข่วนปากกา อะไรเลยสภาพใหม่มาก สภาพป้ายแดงของจริง มีแอร์ตอนหลังมาให้เย็นฉ่ำและสำหรับตรงนี้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะคะ และมีนะคะปลั๊กไฟบ้านสะดวกสบายมาก มีพรมเข้ารูปนะคะ สั่งตัดใหม่ให้ทั้งคันนะคะ เออ แล้วสำหรับเบาะนะคะ เขาสามารถ ปรับได้ลูกค้า ที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถปรับแบบนี้ ขึ้นไปทางด้านหลังได้นะคะ ไปนั่งทางด้านหลังได้ สะดวกสบาย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และราคาหายไปจากป้ายแดงกว่า หกแสน บาทเลย แล้ววันนี้เราขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และห้องเครื่องคันนี้จะน่าใช้ใหม่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้สภาพใหม่มากนะคะ ได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้แล้วน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรง สภาพใหม่มาก แผ่นเพจแผ่นมอกยังอยู่ให้ครบคัน และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์ใสสะอาด ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใด ลูกค้าได้ไปมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีไปใช้แน่นอน และราคาก็แสนจะพิเศษมากนะคะ ได้เป็นปีใหม่ไม่น้อยนะคะ วันนี้เราขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดฟรีแวตฟรีค่าโอน จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคันนี้นะคะ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาชมรถที่ร้านเราสามารถเข้ามาได้เลยทุกวัน ไม่มีวันหยุดร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และร้านเราก็หาง่ายมากนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไซน้อย มาหลังโลตัสได้เลยนะคะ เข้าโลตัสแล้วทะลุหลังโลตัสได้เลย หรือมาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map นะคะคำว่า Lion Car รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงาน และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถที่ร้าน เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรี และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมายเลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาทักสอบถามเราก็ได้เลย มีช่องทาง Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถทักกัน เข้ามาได้ทุกช่องทางเลย เรามีแอดมินบริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง เราก็จะมีบริการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบลูกรถทุกครั้ง ลูกค้าทุกคนจะได้รถสวย สภาพใหม่ สภาพน่าใช้สะอาดไปใช้แน่นอนเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่หา Fortuner นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด ได้เป็นสีขาวหลังคา Black Top เป็นสียอดฮิตยอดนิยม ฟังก์ชันมาให้จัดเต็ม ออปชั่นก็จัดเต็ม และยังได้เป็นปีใหม่ไมล์น้อย บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้น่าสนใจมาก และราคาลดลงไปจากป้ายแดงกว่า หกแสน บาทเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ